โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมลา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  วันนี้เราอยู่ในเกมMom Don't Let Me Game ไม่ Play Game แปลว่าอะไรวะ แม่อย่าเอาเกมฉันไป ก็ไม่รู้มันเป็นยังไงนะ แต่มันเป็นเกมแนว ไขปริศนานะเนาะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ มาที่ด่านแรก จะเป็นยังไง ไปดูกันนะ โอเค ไม่เหมือนว่าจะอยู่ตรงต้นไม้นะข้างหน้า เฮ้ย นี่ไง คืออะไรอะ นี่เหรอ คืออะไรอะ อ๋อ อย่างนี้เหรอ ผ่านละ โอ้โห ง่ายมากเลย สมกับเป็นด่านแรกจริงๆนะ นี่ด่านที่สองใช่ปะ โอ้โห ด่านที่สอง เฮ้ย อะไรวะ เครื่องดูดฝุ่นนะ คืออะไรอะ โอ้โห จะไม่จับได้ เฮ้ย นี่แผ่นเกม อ๋อ เอาไม่ถึง นี่เหรอ เฮ้ย จริงดิ ดูแผ่นเกมว่ะ เฮ้ย ผ่านด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา ฮะ โอ้โห ดูรู้เลย ดูรู้เลย กลับด้วย โอ้โห เฮ้ย เนี่ยจะ เล่นเนี่ยครับจังหวะนี้ ผ่านละ โคตรง่ายเลย เฮ้ย ไม้บอล อะไรวะเนี่ย ใช่ปะใช่ด้วย หลับละ คืออะไรอะ ไม่รู้แฮะ เฮ้ย นี่ไง ข้างล่าง อ๋อ แผ่นเกม แล้วก็ เล่น แค่นี้ ง่ายเกิน เดี๋ยว ที่บ้านเรามัน มีสิ่งแปลกประหลาดแบบนี้อยู่ด้วยเหรอวะ ฮะ บ้านเราเป็นอย่างนี้เหรอวะ เปิดตู้ก็ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย นี่ตี ตี ตีได้ไหมเนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย อันแน่ ไม่ผ่านนะ ต้นไม้ อุดแม่งเลย <laughs> เรียบร้อย เอามาแล้วก็ เล่นเกม ใช่ครับ เล่นเกม โอ้โห ภารกิจเฮ้ยบันไดฮะ เก็บมาเฮ้ยขวาน ไม่มีแล้ว ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวบ้านปลูกต้นไม้ได้ด้วย เฮ้ย อ่ะเสื้อ เฮ้ยเป็นเกม ตัดไม้ โอ้โห ล้มพ่อด่า ฮะ สงสัยมากๆเลยปลูกต้นไม้ในบ้านได้ไงวะ ฮะไม่ปลูกได้ไงวะ เฮ้ยอันนี้สงสัยมากเลยนะ ไม่น่าจะอะไรหรอกมั้ง เนี่ยก็ตั้งไว้แล้วก็ เสื้อมาแขวนมั้ง ใช่ไหม เออไม่รู้ ลองปีนดิ เอ้าปีนไม่ได้ ปีนไม่ได้ไม้มันบันไดหักอ่ะเออ อ่ะรู้ละ เอาขวาเดี๋ยวไปตัดไม้ตรงนี้นะแล้วก็มาต่อ เออ ทำไมคิดไม่ได้วะ อ๋อเก็บทำไมเราปีนดิ เออเราทำแล้วเนี่ย ได้ละ โอ้ ในที่สุดก็ได้เล่น แม่มันยากจริงๆวะละกินเนี้ย อันนี้อะไรเนี่ย แม่โอ้จบละ <laughs> เปิดมาก็เฟล เฮ้ยอะไรเนี่ย แว่นดราก้อนบอลนี่วะ เฮ้ย เอือตาย เอา game over โอ้โห อะไรวะ เฮ้ยอันนี้เหรอ5อันเนี้ย100โอ้โห เอาเฮ้ยเพิ่มได้ เฮ้ยเฮ้ยเพิ่มได้เอาเพิ่มไป โอ้โหเพิ่มไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ยปล่อยพลังแล้วปล่อยพลังตูม What the hell เอาหลกลักเลยเอาแล้วก็ไป ทุกวันคือ เกม โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร ว้าวมันคืออะไรกัน อ๋อด่านที่9แล้วเอ้ยด่านที่8พูดผิด ฮะอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลยโอ้โห เต็มเต็ม เต็มเต็มเลยอะ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอ้ยล้มอ๋ออะไรวะอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เนี่ยใช่ป่าวะ อ๋อ อ๋ออะไรอ่ะ อะไรวะ ต้องการอะไรอ่ะ อ๋อทำไงอ่ะ อ๋อพวกปะโถเอ้ย นี่ฮะเอาออกแล้วเข็น นะ easy เก็บแผ่นเกม เล่นจบ ง่ายง่ายๆงงอะไรไม่เห็นงงเลย <laughs> ใครไปจุดไฟในบ้านวะเนี่ย แน่หน้าต่างเปิดได้เอ้ยหนังสติ๊ก เฮ้ยหอย ใช่ปะวะ หอยอะไร ย่างหอยอ่ะ โอ้โห อ๋อพร้อมยิง ยิงแม่มกระจกแตกกูว่าละ <laughs> ดมไม่ดอ โอเค อันนี้ไปไว้แล้วก็ไปเอาอันนี้มา เรียบร้อย เปิดหน้าต่างนี้แล้วก็ยิง ปิ้ว ง่ายๆเล่นจบ น่าโคตรง่าย easy ครับ easy ฮะอะไรเนี่ย ฮะ มีมังกรอยู่ในบ้านด้วยเหรอวะ เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยมีด คืออะไรเนี่ย นานี้ เฮ้ยเดี๋ยวแฟนเกมอยู่นู่น อะไรวะ อันแน่โดนละ คืออะไรอะมังกรทำอะไรได้อะเก็บไว้ก่อนนะ เก็บนี้มาฮะ ตัดไฟอะ อ๋อตั้ง แล้วไง เอานี้ไว้อะมังกรนะ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว บินขึ้นไป เอา แค่นี้เอาแล้ว มีที่ตั้งอะ What the fuck <laughs> What the โอเค พอละ10ด่านพอละ เดี๋ยวมันจะหลายนาทีนะอันนี้ก็ประมาณเกือบจะ10นาทีแล้วมั้ง โอเคนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ โอเคไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าบาย